เอาสิ ไหนบอกว่าเพื่อนที่จะแนะนำให้เราอ่ะไม่มาด้วยเหรอ
คือ เมื่อคืนฉันมาคิดดูแล้วพวกนายไม่ค่อยเหมาะสมกันอะเขาค่อนข้างจะตัวสูงไปหน่อย
เฮ้ยไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียสเรื่องส่วนสูงอะ
คือเขาเป็นหนี้เยอะมากเลยนะเป็นหนี้หลายล้านเลยถ้านายคบกับเขาอะนายอาจจะต้องใช้หนี้แทนเขาเลยนะ
เขาออกจะสวยขนาดนั้นน่ะไม่เป็นไร เราใช้หนี้แทนเขาเองเราไม่ซีเรียส
เดี๋ยวแต่เขาเป็นโรคหัวใจด้วยนะ
โรคหัวใจ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราพาเขาไปรักษาเองเราไม่ซีเรียส
เขาว่านายขี้เหร่อะ
อ๋อ ที่เธอบอกว่าเราสองคนไม่เหมาะสมกันน่ะเป็นเพราะว่าเขาตัวสูงกว่า เราตัวเล็กกว่าละสินะ
จริงๆปัญหาเรื่องส่วนสูงมันไม่จริงหรอกแต่เขาว่านายขี้เหร่อะ
อ๋อเขาเป็นหนี้ด้วยใช่ไหม น่าจะเยอะละสิหลายล้านเลยนี่
อุ้ยบ้านเขารวยมากเลยอะใหญ่โตอย่างกับคฤหาสน์แต่เขาว่านายขี้เหร่อะ
เขาเป็นโรคหัวใจด้วยนี่ใช่ไหม
เขาไม่มีปัญหาโรคหัวใจอะไรเลยสุขภาพแข็งแรงสุดๆแต่เขาว่านายขี้เหร่อะ เขาทั้งสวยอ่อนโยนขยันทำกับข้าวก็เก่งงานบ้านงานเรือนไม่มีขาดตกบกพร่องแต่เขาว่านายขี้เหร่อะ เขาว่านายขี้เหร่ เขาว่านายขี้เหร่ เขาว่านายขี้เหร่
รู้แล้วรู้แล้ว ไม่ต้องพูดแล้ว เจ๊แพ็คนี้เท่าไหร่
300 บาทค่ะ
ลดให้หน่อยได้ไหม200แล้วกัน
คือว่ามัน
เฮ้ย200นะ
ไม่ใช่ค่ะคือว่ามัน
200นะเจ๊200 200
คือมัน
200 200
200ก็200
มันต้องอย่างนี้สิโอ้อ่ะนี่200
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอ๊ะเมื่อกี้เจ๊พูดว่าอะไรนะ
อ๋อฉันจะบอกว่าไอ้ของเนี่ยเขาจัดโปรโมชั่นลดราคาลดเหลือแค่100 เดียวเอง
ฮะ แล้วเจ๊ไม่บอกให้เร็วกว่านี้
ก็ฉันพยายามจะบอกคุณอยู่นี่ไงแต่คุณไม่ให้โอกาสฉันได้พูดเลยอะ
งั้นขอ100คืนได้ไหม
ไม่
เจ๊เชื่อไหมว่าผมสามารถดื่มโค้กให้หมดภายใน5 วิได้
5 วิเนี่ยนะ เป็นไปไม่ได้อะ เอางี้ถ้านายดื่มหมดได้ภายใน5 วิแล้วก็ฉันแถมให้อีกขวดหนึ่งเลย
ได้ งั้นเจ๊คอยดูแล้วกัน ไม่ไหวแล้วยอมแพ้ก็ได้
ก็บอกแล้วไงว่ามันเป็นไปไม่ได้อะ
งั้นผมกลับไปฝึกวิชาก่อนนะเดี๋ยวรอบหน้าผมมาท้าเจ๊ใหม่
เออ
หวานเจี๊ยบ
ส้มไหมจ้า
ส้มนี่ขายยังไงเหรอคะ
อ๋อโลละ35 บาทอะ
อร่อยไหม
อร่อยสิไม่อร่อยไม่คิดตังค์
ถ้างั้นเอาไม่อร่อยมาโลนึง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น แล้วราคานี้เหมือนกันหมดเลยใช่ไหม
อ๋อ ทางนี้35ตรงกลาง40ตรงนี้50จ้า
งั้นเอา50มาโลนึง
ได้เลย
อ่ะ1 โลพอดี นี่ค่ะ เออฉันขอถามหน่อยสิส้มนี้ก็ดูเหมือนกันหมดอะ แล้วทำไมราคาถึงไม่เหมือนกันอะอันนี้35 40 50มันแตกต่างกันตรงไหนอะ
อ๋อมันไม่ได้ต่างกันหรอกมันเหมือนกันหมดนี่แหละแต่ว่าลูกค้าบางคนพอใจที่จ่าย35บางคนก็40 50แล้วแต่คนอะ ไม่คืนนะ